สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Stock Pick วันนี้มีความจำเป็นจริงๆ
อา
ต้องจัดขึ้นมาเป็น Pi Stock Pick เนื่องจากว่าน้องเขาทำ paper ดีมาก
ครับผม
นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตลาดร้านอาหาร
นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
ไม่เคยร้านอาหาร
ไม่ใช่ paper อย่างงี้
คือต้องบอกนิดนึงก่อนว่าร้านอาหารเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ตาม generation มาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเรากำลังก้าวเข้าสู่ generation ใหม่
ครับผม
เป็น generation ที่วัยรุ่นหนุ่มสาวก็คือ aging society
อืม
ก็คือรุ่นผม เดี๋ยวนี้ชีวิตเริ่มต้นที่ 60
60ครับ
<laughs> ชีวิตกวีได้เริ่มต้นที่ 60 คือแก่ประมาณนั้น แล้วธุรกิจร้านอาหารจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้เห็นร้านอาหารใหม่ๆเนี่ยเปิดมาเนี่ยความง่ายที่สุดก็คือเปิดแบบใช้หม้อ
อืม
คือการเปิดโดยใช้หม้อเนี่ยง่ายสุด
ต้ม
เพราะว่ามันต้องไม่ต้องเข้าไปปรุง
อืม ใช่
ก็แค่ทำแกงให้อร่อย แล้วก็มีน้ำจิ้มหน่อยหนึ่งแล้วมึงก็ไปต้มกันเอง
อืมน้ำซุป ใช่
ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องเขย่า ไม่ต้องกระทะ
เออ แล้วเป็นแบบมินินะร้านเล็กๆเต็มไปเลย
หม้อล้วนๆ
ไม่ต้องใช้เชฟไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้เชฟไม่ต้องใช้อะไรเลย
อืมอืม
ดีไม่ดีในอนาคตใช้หุ่นยนต์แล้วก็ใช้สายพาน
อา
ตั้ง
ตอนนี้ก็สายพานแล้วพี่
สายพานแล้วก็ไหล
ผมไปกินบ่อย
ไปเรื่อยๆ มันเปิดง่าย
ครับ
มันก็เลยทำให้มีแรงกดดันกับหุ้น MK สุกี้
อืม
ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้มีแค่สุกี้นะ หลายคนก็คิดว่า M เนี่ยต้องเน้นไปที่หม้อ
อืม
ไม่ใช่
อืม
นะครับเขาเป็นคนที่เปลี่ยนจากหม้อถ่านเป็นหม้อไฟฟ้านะ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเป็นหม้อที่ของหม้อของ MK นี่แตกต่างจากคนอื่นนะหม้อของ MK เนี่ยถ้าคุณต้มแล้วเนี่ยจับจะไม่ร้อนนะ
อ๋อ
เป็นหม้อ high-end นะ
ครับ
ไม่ใช่หม้อแบบไม่ใช่หม้อแบบจับแล้วร้อนอ๋อ
อาๆๆอาๆ
ไม่มีนะหม้อเขาจับไม่ร้อนป้องกันอุบัติเหตุ
อาๆ อ๋อ
ให้ทุกคนด้วยนะ
ครับ
ซึ่งจะได้รับผลกระทบจากการแข่งขันนั้นไหม
ครับ
เดี๋ยวน้องหนุ่มเนี่ยจะ
มาดูกัน
มาเฉลยให้ฟังนะครับน้องหนุ่มครับช่วยมาแชร์หน่อยในเรื่องของธุรกิจร้านอาหาร
ครับ
เราได้อะไรมาเป็น paper ที่ดีมากนะครับผมแนะนำ ให้คนที่ทำธุรกิจอาหาร
อืม
คนที่ลงทุนเรื่องของธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเข้ามาอ่าน
อืม
ครับก็ เราทำการศึกษานะว่าธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยหรือว่าในต่างชาติในต่างประเทศเนี่ยเขา มีวิวัฒนาการยังไงบ้างนะครับโดยเราก็เลยสรุปได้ว่าธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยเนี่ยเราก็เลยแบ่งออกมาเป็น3ยุคให้เห็นแบบคร่าวๆชัดๆนะครับก็คือยุคแรกถ้าเรามองไปในอดีตเนี่ยก็ประชากรเกิดเยอะนะครับก็มีคนเกิดมากมายก็เลยทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีลูกมากก็เลยแบบคือมันต้องบริโภคกันทั้งครอบครัวเนี่ยเยอะนะ
อืม ครับ
ก็เลยอาจจะต้องกินแบบสตรีทฟู้ดหรือว่าทำกินเองในบ้านเพื่อดำรงชีพ
โอ้นึกถึงสมัยตอนเด็กๆเลย
อืมใช่
ที่นั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกัน
อืม
อืม
สมัยก่อนไง
นั่งกัน10 คน
10 คน
เนี่ยแล้วก็กินแล้วพวกเราก็จะเป็นพวกกินก่อนจะไปโรงเรียนอ่ะผมจะเป็นคนกินแล้วอมข้าว
เออ
เป็นไหม
เป็นตอนเด็กๆก็เป็น
ผมอมไงอมแล้วพ่อแม่ก็จะเห็นว่าเราอม
เฮ้ยเออว่ะจริงว่ะเราเปลี่ยน
ไม่รู้อมทำไมเพราะอมแล้วน้ำตาลมันจะหวานมาไม่รู้
ยุคสมัยจากการนั่งโต๊ะกินข้าวด้วยกันจนกลายเป็นแบบปัจจุบันตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ใช่ ไม่รู้มันค่อยๆเปลี่ยนไป
เออแต่ผมทันแรกๆใช่เพราะว่าทุกคนอ่ะถึงเวลากินข้าวทุกคนต้องเรียกรวมมารวมกัน
เพราะว่า ต้องเรียนลงมาใช่
แล้วถ้าไม่มารวมกันเนี่ยไอคนที่ไม่มาตาย
ใช่
โดนตีจริงๆใช่ใช่
ตายจริงแล้วตอนเช้านั่งกินข้าวเนี่ยต้องรีบเพราะว่าต้องไปโรงเรียน แล้วถ้าใครคนไหนอมข้าวเนี่ยพ่อแม่ก็จะคอยจ้องอยู่มึงอมข้าวเขาก็จะ
เออ เออ เออก็จะตีเออ
ไม่ใช่ตีดีดปากแป้งข้าวพุ่งอ่ะ
ดีด เอาเหรอ ใช่ใช่
เอ้ยโอ้โหเจ็บชิบหายเลย
ใช่ใช่ใช่เออยุคสมัยแรกเป็นอย่างนี้จริงๆ
สมัยก่อน จริง
เออ
เดี๋ยวนี้เด็กๆไม่มีใครโดนดีดปากแล้วใช่ไหมครับ
เออเออเพราะว่าไม่เพราะตอนนี้กินบนรถ
รุ่นพ่อโดนดีดปากกินบนรถเอาใช่รุ่นเรากินบนรถก็คืออาหารด่วน
รุ่น รุ่นสมัยนี้กินบนรถแล้ว เออ
ต่อไปในอนาคตกินแคปซูลแล้ว MK เจ๊งแน่มึง
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็น เอาต่อ
อ่ะต่อไปอายุแรกยุคนี้ผ่านไปก็คือร้านอาหารยังไม่โด่งดังมากเท่าไหร่นัก
เออ
อ่า
ในยุคนั้น
ก็ยังเป็นแบบทำกินเองในบ้านหรือว่าไปกินแบบสตรีทฟู้ดข้างทางอยู่นะครับ
อืม อืม
ก็ยุคถัดมาก็โลกวิวัฒนาการนะมีห้างสรรพสินค้ามากขึ้นนะประเทศไทยก็มีคนมาเปิดห้างมากขึ้นมีได้รับวัฒนธรรมจากต่างประเทศนะก็คราวนี้คนเนี่ยเริ่มทำงานอยู่ในวัยแรงงานมากขึ้นนะส่วนใหญ่อันนี้พูดถึงประเทศไทยเป็นหลักนะก็
ครับ อืม อืม ครับ
ทำให้มีเขาเรียกว่ามีกำลังซื้อมากขึ้นก็เลย
ครับ
แล้วคนเนี้ยเป็นกลุ่มวัยแรงงานก็มักที่จะสนใจในอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์ที่มีความอิ่ม
อืม ประเทศไทยมีจากเดิมเนี่ยในยุคปี 2002 ก่อนช่วงเวลานั้นนะก่อนปี 2002อ่ะเขาเรียกว่า white blue collar
จริงเหรอครับ
ครับคือกลุ่มแรงงาน
อืม
เป็นหลัก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวสตรีทฟู้ดสตรีทฟู้ดที่พูดให้สวยนะจริงๆก็คือข้าวแกงข้างทาง
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
เออจริง
นะมันคือ ได้ความสนใจมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนยังเป็น blue collar
ตอนนั้นเนี่ยเออเขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวจับบะหมี่จับกัง
อ่า
ใช่โอ้โหที่ต้องบะหมี่ชามใหญ่ๆอ่า
พิซซ่า พิซซ่าบุฟเฟ่ ตอนนั้นสมัยตอนนั้นเลยคืออะไรวะไอ้พวกแบบสเวนเซ่นสมัยตอนแรกๆที่เริ่มทำเป็นแบบกินบุฟเฟ่อะโคตรฮิตเลย
อืม แล้วบะหมี่จับกังนี่นะบอกเลยไม่
กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
ถ้ามึงไม่อิ่มเนี่ยนะ
ยังไงครับ
คือมึงท้องมา
ไปตอนนั้นพี่อิ่มจริงนะพี่วัยรุ่น
ไม่ วัยรุ่นใช่แต่เขาให้หมี่มาแบบ3-4ก้อนชามนึง
เออ บะหมี่จับกัง
โอ้โหชามแม่งอย่างกับยักษ์กินกันเข้าไป
เออ ชามใหญ่มาก เออ
อันนั้นน่ะครั้งนี้ก็ช่วง blue collar
อ้าวจริงเหรอครับ
ช่วงใช้แรงงาน
อ๋อ
เราต้องยกผ้าขึ้น แบกเมื่อก่อนผมทำนะขายผ้ายกผ้าขึ้นไหล่
เออๆ ขึ้นไหล่
แล้วก็แบกขึ้นไปชั้น 5ขึ้นไปเก็บที่สต็อก
อ้าวจริงเหรอครับ ไปเก็บที่สต็อกข้างบน
คิดบ้างไหมสต็อกชั้น1โรงงานชั้น5ได้ไหม
ฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอจะใช้สต็อกอ้าวขึ้นไปแบกก็ลงมา
ชั้น 5
<laughs> โอ๊ย
แต่ไม่ได้ไง
ใครเป็นคนคิดเออ
ไม่เพราะว่าหน้าร้านอยู่ข้างล่างแต่ว่าเนี่ยเขาเรียกยุคใช้
ใช่ๆ อ๋อเป็นอย่างงั้น
กระทิงแดงเลยขายดีไง
อืม
อ๋
บู
อ
มา
ชิป
นี่โอ้โฮย้อนอดีตไปเออจริงๆก็จริงเออใช่เพราะว่าเพราะว่าคนใช้คนกินในช่วงนั้นจริง
ขายดี ช่วงนั้นน่ะพว กอะไรบูขายดี ใช่แต่ตอนเนี้ยเราอยู่ยุคในช่วงที่แบบคนเริ่มกินบุฟเฟ่มากขึ้น
ๆตอนนี้บุฟเฟต์อะ
เพราะว่าก็ยังจะประหยัดอยู่
เออใช่เพราะว่าวัยรุ่นไงกินกินเยอะไง
เน้นคุณค่ามากขึ้น และเน้นง่ายเน้นเร็ว
เออเออ
อืม อืมก็ทำให้ถ้าเราเห็นช่วงนี้ก็จะมีร้านบุฟเฟ่ต์เยอะนะมี
อืม
ไม่ว่าจะมาจากต่างประเทศหรือ <laughs> แล้วกระทั่งแบบบุฟเฟ่ที่เป็นแบบปิ้งย่างในประเทศก็มีเยอะแยะนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามองไปยุคถัดไปล่ะ
ยุคถัดไปแล้วไม่ใช่ยุคนี้ละยุคข้างหน้าละอีก
เออ ยุคข้างหน้า
20 ปีข้างหน้า
20 ปีข้างหน้านะครับก็เรา ประเทศไทยเนี่ยก็ตอนนี้คนอายุเฉลี่ย40นะครับมองไปอีก20 ปีข้างหน้าคนก็ในอายุเฉลี่ย60นะครับก็แต่ว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบ คนเฉลี่ยคนอายุค่าเฉลี่ยของคนเนี่ยอาจจะขึ้นไปมากขึ้นนะครับ
อันนี้ กวีเลยครับ
ก็ทำให้ ถ้าเราไปดูเนี่ยคือคนที่สูงอายุเนี่ยเขาก็จะเน้นอาหารแบบเพื่อสุขภาพนะก็จะกินดีนิดนึงเพราะมีตังค์
เขาก็จะกินอาหารเม็ดมากขึ้นนะครับ
<laughs> ใช่เหรอพี่
<laughs> ไม่ได้ขี้เกียจทำละกูกิน
แล้ว
วิตามิน
อาหารเม็ด
ก็ถ้าเราไปดูนะครับอย่างประเทศญี่ปุ่นที่เขาเป็น
ประเทศ aging
เป็นเอเชียประเทศ aging เนี่ยตัวที่เป็น ที่เกี่ยวกับตลาดที่เกี่ยวกับการบริการด้านอาหารเนี่ยเขาเติบโตเมื่อเทียบกับตัวของ GDP นะคือเขาเติบโต2เฉลี่ย2% CAGR นะครับ
ครับ
แต่ตัวของGDP ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาติดลบนะหดตัวนะช่วงประมาณนักเกือบเกือบ10 ปีช่วงก่อนโควิดนะครับประมาณ 2012 ถึง 2019 ตัวเนี้ยมันก็ชี้เห็นได้ว่าตลาดของร้านอาหารเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรของเขานะ แต่ว่าบริโภคมากขึ้น ทั้งที่ GDP ลดลง
อืม
นะครับก็เราเชื่อว่า M เนี่ยก็น่าจะหมายถึงว่า กลุ่มร้านอาหารที่เกี่ยวกับพรีเมียมที่เป็นสุขภาพเนี่ยน่าจะมีทิศทางการเติบโตในลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ
ก็คือญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่ Aging Society เศรษฐกิจของเขาเนี่ยหดตัวมาเป็นเวลา 10 ปีในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าธุรกิจร้านอาหารของเขาอะมันยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อยู่
โตเรื่อย
ใช่ตลาดอาหารโตแม้ว่า
ใช่ไหมถึงแม้จำนวนประชากรจะไม่โตก็ตาม
GDP อาจจะติดลบก็ได้
ก็แสดงว่ายิ่งสูงวัยเท่าไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกมากินร้านอาหารแล้วก็เน้นอาหารพรีเมียมมากขึ้น
ใช่
อาหารที่เป็นพรีเมียม จะได้รับความนิยม
ก็อาจจะ
เพราะเขากินไม่เยอะ
เขาไม่ได้เน้นกินแบบบุฟเฟ่ต์เยอะๆละอาจจะกินพรีเมียมมากขึ้น
ถูกเขาไม่กินกันแล้วล่ะ
จริงจริงอันนี้จริง
นะครับ
ไม่กินตอนนี้พี่ไม่ผมไม่แตะบุฟเฟ่เลย
อันนี้จริงคือ เออพอเราอายุเยอะขึ้นน่ะไม่รู้ผมก็เพิ่งเริ่มรู้สึก
อืม
กินได้น้อยลงแล้วมีความรู้สึกว่าเมนูที่เขาใส่
ใช่
portion มาเนี่ยมันพอดีจากที่แต่ก่อนกินแล้วรู้สึกว่ามันน้อยไป
อืม อืม
เออจริง
บุฟเฟ่ผมรุ่นอีก5
อันเนี้ยจริง
ปีข้างหน้าคนกินบุฟเฟ่จะน้อยลงแล้ว
เอออันเนี้ยจริง
ผมบอกได้เลยเพราะว่า
อันเนี้ยจริง
ไม่ต้องกลัวเอ็มเลยฮะเพราะว่าเขาไม่มาลงมาทำบุฟเฟ่เพราะว่าตลาดบุฟเฟ่จะค่อยๆค่อยๆจางไปช่วงนี้มันยังรุ่งอยู่เป็นเพราะว่ามันเป็นยุคที่แบบอ่ะคนก็ยังแบบกินได้เยอะอยู่ไงยังมีวัยรุ่นอยู่ส่วนหนึ่งแต่พอ aging เนี่ยผมว่าไม่มีใครกินบุฟเฟ่คุณไปในญี่ปุ่นเองเนี่ยร้านอาหารบุฟเฟ่คุณก็แทบหาไม่เจอพูดจริง
อืมอืมอืมจริงมีหน้ามีหน้า
อ่ะพูดจริง มันก็ไม่เห็นไม่ใช่ลองไปเที่ยวญี่ปุ่นดูครับ
เดี๋ยวก่อนเอาเออผมเพิ่งเริ่มสังเกต
อืม
ต่างประเทศแทบไม่มีเลยพี่
ไม่มีเลยอเมริกาก็ไม่ค่อยเห็นอาหารบุฟเฟ่ต์แต่ว่าก็จะพูดยากเพราะอาหารเขาแพงอะนะ
เออ เออเออใช่ใช่ใช่
บ้านเราอาหารถูกก็เลยยัดเข้าไปแต่ระวังนิดนึงนะครับเวลาไปกินแบบอันนี้เตือนไม่ได้บอกกันทุกร้านนะครับคือกินแล้วระวังนิดนึงกินมากๆระวังท้องเสีย
เออ เออ
บางร้านคือเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าร้านที่เปิดมาแล้วแบบกินบุฟเฟ่ต์ถูกๆอะคุณลองนึกเขาอยู่ได้ยังไงก็คุณภาพไง
อ๋อใช่เออมันก็มีโอกาสถูก
ก็ตามคุณภาพไง
เออมันก็มีโอกาส
คุณภาพดีมันก็แพงไงคุณภาพ
อืม
แย่มันก็ถูกไงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาให้เราตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม คือการบริหารจัดการเขาอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือมีอะไรสักอย่างก็ได้ไงใช่ไหม
อย่าง 199 บาทเงี้ยแล้วให้กินไม่อั้นเงี้ยเอาไตห่าแล้ว
เออเออเออ มันมีโอกาสมันมีโอกาส
มัน แน่ใจไหมวะ
เขาต้องมีกำไรด้วยนะเขา
ใช่เขาต้องมีกำไรหนึ่งเขา
เออ
เออ
ต้องมีกำไรสองแล้วของมันจะมีคุณภาพได้หรือเปล่าอันนี้ต้องคิดอยู่เหมือนกันไงแล้ว
เออ เออเออเออ มันมีโอกาส
คนยิ่ง aging society แล้วไปกินอย่างนั้นนะสมมุติว่าท้องเสียขึ้นมาทีหนึ่งนี่คือชีวิตเลยนะเว้ย
ใช่หนักหนักหนัก
เออ
คนอายุมากท้องเสียนี่คือชีวิต
เวลาไม่สบายมันจะไม่สบายนานขึ้น
วัยรุ่นนะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเวลาท้องเสียวันสองวันท่านไม่รู้สึกหรอกผมอะมารู้
อืม เออ ใช่เราจะรู้สึก
ท้องเสียวันสองวันนี่คือไม่ต้องลุกจากเตียงอะ
ใช่หนัก
ครับ
จะหนักขึ้น
ทีนี้ถ้าส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูได้นะครับเดี๋ยวผม
อืม
อ่ะตัวเลขเพียบเลย
จะพอยให้ในเรื่องของตัวที่เป็นตัวเลขสำคัญสำคัญกันนะอย่างตัวเลขที่ว่าตอนเนี้ยถ้าเทรนก็คือหมาล่ามาก็ตัวเลขจำนวนร้านอาหารก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับก็เห็นการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราดูตัวการที่ว่าตลาดเนี่ยมันไปกินแชร์ร้านอาหารประเภทอื่นๆแทนที่จะมา กินแชร์ร้านอาหารด้วยกันเองนะครับก็ถ้าเราดูเนี่ยตัวสัดส่วนรายได้ที่เป็นของร้านอาหารนะครับหมายถึงว่าร้านอาหารประเภท
อืม
บุฟเฟ่หม้อไฟเนี่ยประเภทหม้อไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 7.2% มาเป็น 8.3% นะครับ ของตลาดร้านอาหารโดยภาพรวมนะแปลว่าร้านอาหารที่เป็นหม้อไฟเนี่ยไปกินร้านอาหารประเภทอื่นๆนะครับ
อ๋อ อ่ะนั่นหมายถึงว่าหนุ่มกำลังจะบอกว่าแม้ว่าคู่แข่งที่ทำธุรกิจหม้อร้อนเนี่ยฮอตพอตเนี่ย ก็คือสุกี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีจำนวนร้านเพิ่มขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มาแย่ง Market Share กันเองในธุรกิจ
ร้านอาหาร
หม้อ หม้อร้อน
ที่เป็นหม้อร้อน
สุกี้เขาไม่ได้มาแย่งเพราะว่าพวกเนี้ยไปดึง
นะ
Market Share หรือส่วนแบ่งตลาดจากธุรกิจร้านอาหารแบบอื่น
แบบอื่นแล้วก็
เช่นร้านอาหารทั่วไปร้านข้าวแกง
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรพวกนี้
อาจจะไปกิน market share จากอาหารประเภทอื่นๆที่เป็นฟาสต์ฟู้ดก็ได้นะครับถ้าเราไปดู
พิซซ่า เข้าใจ ถูก ไก่ทอด
อืม นะครับก็ทีนี้ถ้าเราไปดูตัวเลขที่เป็น อัตรากำไรของแต่ละตัวเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าอย่าง M เนี่ยก็ยังคงมีศักยภาพนะมีอัตรากำไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าเราดูหลายๆตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นในอนาคตอาจจะเป็นโอกาสสำหรับ
โอ้โห
M ที่เข้าไป ซื้อนะในอนาคต
ซื้อเลยเหรอ
ไม่คือผมอยากให้ดูนิดนึงก่อนนะเอาอย่างทองสมิธเนี่ยผมก็เคยกินทองสมิธแล้วอร่อยด้วยนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับพี่
คือสุดท้ายทุกคนยอมจ่ายก๋วยเตี๋ยวเรือจานละ200กว่าบาท
นั่นน่ะสิครับ
เพราะอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
คุณภาพ
อืม
จริงครับ
จริง คือเขาให้หมูเป็นหมู
หมูเป็นหมูนะ
ใช่ถ้าคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือข้างทาง
ฮะ
หมูดูไม่ออกว่าเป็นหมู
เป็นหมูจริงเหรอ
เขาไม่ค่อยมีมันนะมันเป็น
อ๋
มัน
แบบ
ล้วนๆจริงๆคือคุณกิน
อเอาเข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่คือเรากินแล้วเราไม่ค่อยได้สังเกตไง
หมู แล้วกินก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ต้องเอ่ยนามแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยจานละ
อ่า
15-20 บาทคุณก็ได้เส้นนิดนึงแล้วก็ลูกชิ้นชิ้นนึงแล้วก็หมูหนึ่งชิ้น
อ่า เดี๋ยวเดินลงไปดูเลยข้างล่าง
แล้วหมูเนี่ยต้องคน พี่ลืมใส่หมูให้ผมอ่ะพี่
<laughs>
เพราะงั้นมันจะไม่มีหมูนะพี่
เอามาดิหมู
พี่ช่วยใส่ให้ผมหน่อย
จะไม่มีหมูได้ไงน้องสั่งเนื้อ
เปล่าไม่กินเนื้อ
<laughs> อ๋อ
น้องสั่ง
ลูกชิ้นหมู
เออ
บะหมี่เปล่าใส่หมี่เยอะ
มันคือแบบ 15 บาทแต่คำเดียวหมดแต่คำถามคือฉันจ่าย15
เออ
บาทคำเดียวหมดแล้วไอ้หมูที่เป็นหมูเนี่ยมันเป็นหมูติดมัน
เออ เออ
หมูมันเป็นชั้น
ครับ
แต่คือ
ลูกชิ้นมันก็ดูแบบกลิ่นแปลกๆเนี้ย
เออแต่ว่าแต่ทองสมิธผมมีความรู้สึกว่ามันแรงไปจริงๆนะ
มันแรงแต่คนกินเห็นปะล่ะ
เออแต่ขายดีนี่คือยอดขายดี
คนกินเพราะอะไร เพราะอะไรเพราะว่าคนเน้นคุณภาพไงเพราะฉะนั้นคนที่ออกมาแล้วแรกๆแฟชั่นมาแต่คุณภาพไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะค่อยๆจางไป
อืมอืมไม่น่าเชื่อ ไอเบอรี่นี่ก็ออกแนวแพงไง
ไอเบอรี่ก็แพง
อืมก็ออกแนวแพง
นี่เจ้าของแบรนด์คนเดียวกันนะ
จริงเหรอ
จริงทองสมิธไอเบอรี่สองเจ้าของ
<laughs> สองอันนี้
เข้าตลาดยัง
เดียวกัน
อันนี้
เขายังไม่ยอมเข้า
เดี๋ยวมีคนหนึ่งจะพาเข้า
<laughs>
เดี๋ยวบลพายจะพาเข้า
รู้แล้วโอเค
ก็ถ้าเราดูเนี่ยกลุ่มที่เป็นหม้อไฟเนี่ยก็ยังมี profitability ที่ดีหมายถึงว่ามีกำไรที่ดีเมื่อเทียบกับกลุ่มร้านอาหารประเภทอื่นๆแปลว่าเขา
ครับ
ไม่ได้แข่งกันในลักษณะที่แบบว่ามัน
แข่งลดราคา
มันไม่ได้เป็นแข่งกันมาหมายถึงว่าการแข่งขันเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากเท่ากับตัวของร้านอาหารประเภทอื่น
เนอะร้านอาหารญี่ปุ่นนี่โอ้โหแข่งกันจน margin เหลือนิดเดียวเองอะ
ๆทั้งที่ดูเหมือนว่าจริงๆหม้อไฟมันมีเยอะมากอะ
จริงจริงจริงไม่แต่ว่ายอมจริงๆว่าหม้อไฟกำไร margin ดีมันถึงเป็นธุรกิจที่คนอยากเข้าไง
อาหารญี่ปุ่นต้นทุนมันแพงด้วยพี่
ใช่
ใช่ใช่ใช่ต้นทุนมันแพง
อืมต้นทุนมันแพงด้วยมันคนละแบบ
คนเลยอยากเข้าไม่มีอะไรหรอกคนอยากเข้าเพราะมันต้นทุนถูกเนี่ยเห็นชัดเลย
อืม
margin มันสูง
อืมอืม
ครับ ก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นตัวของการท่องเที่ยวนะที่เราเชื่อว่าจะน่าจะ support ทัวร์ที่เป็นธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยนะเราดู
ครับ
ตัวเลขก็สอดคล้องกันเดี๋ยว
ก็คือร้านอาหารเติบโตเนี่ยใกล้เคียงกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เติบโตในช่วงที่ผ่านมาก็แสดงว่านักท่องเที่ยวในอนาคตถ้าเพิ่มขึ้นมันก็จะกระตุ้น
ใช่เลยครับ
ตัวของการจับจ่ายใช้สอย
ใช่ถ้าเราดูที่เขา forecast กันก็มีตัวเลขนักท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยปี 2030 ก็ยังเป็น 79 ล้านคนนะครับก็ตอนนี้มันปี
ตอนนี้เรายังไม่ถึง40เลย
<laughs> ยังไม่ถึงปีหน้าก็ยังคาดการณ์แค่ 35อะไรเงี้ยก็ทยอยขึ้นไปภาพอนาคตนะครับ
ครับ
ตัวของอันนี้ทีนี้ถ้าเราดูเนี่ยที่เราอยากพอยอีกตัวหนึ่งก็คือ
โอ้โหนี่อ่ะ
อันเนี้ยของจริง
อันนี้
อันนี้ของจริง
เงินสดนะครับเทียบกับร้านอาหาร
เออผมว่า point เนี่ยสำคัญ
โอ้โห
เอออันเนี้ย
ที่อันนี้เป็น
point เนี่ยสำคัญ
โอ้นี่เขารวมตัวกันปุ๊บเขาซื้อได้ครบทุกอันเลย
แต่ เป็นเจ้าเป็นเจ้าเป็นเจ้าเลยกลายเป็น restaurant จริงๆอ่ะตอนเนี้ย
เอ็ม เอ็มพ่อทุกสถาบัน
ไม่
เออ
อันนี้เงินสด
อันนี้เงินสด
เอากันสดเฉยๆโถไป
แต่มูลค่ากิจการเขาน่าสูงกว่านั้น
ไปไหนเนี่ย
เอ็มพ่อทุกสถาบัน
เรื่องของสถาบันโอเค
ก็อันนี้ก็คือแปลว่าเนี่ยเขามีศักยภาพนะเมื่อเทียบกับร้านอาหารประเภท
หมื่นล้านนะเว้ยเงินสดอ่ะ
อืมเยอะมาก
ก็ ถ้าเราดู DE ก็เขาก็ต่ำมากนะ
เยอะมาก เนี่ยคือความน่าสนใจ
ไม่มีหนี้ดีกว่าเพราะว่า DE เนี่ยมันไปรวมหนี้สินอื่นๆที่ไม่ใช่หนี้ธนาคาร
ใช่ใช่มันเป็นหนี้สัญญาเช่านะครับ
เขาไม่มีหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยเลยธนาคารไม่ชอบร้านเนี้ย ธนาคารไม่อยากเข้า MK ไปกินสุกี้อ่ะกู้ก็ไม่กู้
กูก็ไม่กู้
ไปเข้าข้างล่างดีกว่าอะไรโอกาจูอะไรเนี่ยโอกาจู
กระจู
ชื่อทำไมมันชื่อเนี้ยโอกาจูมันภาษาอะไร
ไม่เขาชื่อของคนสองคนเหมือนพี่กับผมไปเปิดร้านสลัด B กับ V อย่างเงี้ย B V หนุ่มสลัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วชื่อโอ
โอกับจู
กะ จู
เออเขาชื่อ
อ๋อคนนึงชื่อ
ใช่พี่
มีคนชื่อจูด้วยเหรอ
มีคนจูจิ๋มเนี่ยชื่อคนสมัยก่อน
ใช่ใช่จิ๋มไหมผมเคยเห็นคนชื่อจิ๋มแล้วเขาไม่ยอมเปลี่ยนด้วยนะเขามั่นใจในชื่อเขามาก
ใช่จูมี ไม่เขาคงไม่คิดไปอย่างนั้นหรอกเขาอาจจะเป็นภาษาอื่น
อุ้ยดีนะเนี่ยที่ไม่ อุ้ยจิ๋มหายแล้วถ้าอีกคนหนึ่งชื่อจูขึ้นมาอีกคนนึงชื่อจิ๋มขึ้นมางานนี้เอ้ย
ไม่คือบางที
ชื่อร้านแม่งจะน่าเข้ามากเลยนะ
เขาอาจจะเป็นศัพท์ของไอ้นี่หรือเปล่า
เฮ้ยหาเชียงใหม่ป่ะมีคนบอกว่า
ชื่อ เออเป็นภาษาเชียงใหม่หรืออะไรหรือเปล่า
โอ อูอู
อูกระโจ้
อูกระโจก็เป็นโอกระจูอ๋ออูกระโจ
จริงเหรอ
ก็จะผวนเป็นโอกระจู
แล้วผวนเหรอเฮ้ยนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
มึงก็
เออจริงเหรอ
ตลกเกินไปแล้วใครจะมาจูกับจิ๋ม
เออจริง เฮ้ย
เขาชื่ออูกระโจ
ใช่เหรอเขาชื่ออูกระโจ้เหรอแล้วหวนโอกระโจ
เป็นโอกระจู โอ้
โอ้ my god
ยความรู้ใหม่ดีนะมึง
โอ้
ทีนี้สุดท้ายนะครับอันนี้ก็
นี่แหละบางทีโอ้ย
ทีนี้ถ้าเราดู valuation ของตัว M ก็ถูกค่อนข้างมากนะถ้าดูแค่เป็น trailing book value เนี่ยก็ต่ำมากนะครับแล้วก็ตัวของ
อืม
valuation เนี่ยถ้าเทียบกับที่เป็นคู่แข่งระดับโลกนะเป็นร้านอาหารระดับโลกนะก็เขาก็ถูกมากเดี๋ยวให้ดูหน้าแรกเลยนะ นี่ ตัวของถ้าเราดูไม่ว่าจะเป็นแมคโดนัลล์หรือว่า
อันนี้ของต่างประเทศนะครับ
ของต่างประเทศ
ยำแบรนด์ก็เป๊ปซี่
ทุกตัว แล้วก็พวก
KFC
โดมิโนพิซซ่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นไหตี้เหลาอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็มีเขาเรียกว่ามี valuation ที่ถูกนะเขา18 เท่า 17 กว่านะครับก็เทียบกับตัวของต่างประเทศเนี่ยก็ยังต่ำกว่า
โหดีเวเดนยิวสูงที่สุดในโลกเลยนะ 5%
<laughs> ใช่หุ้นลงมาเยอะนะครับ
แล้วเงินสดเยอะมาก
ก็ภาพรวมเนี่ยเราก็เชื่อว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสนะครับสำหรับราคาหุ้นที่ปรับตัวลงค่อนข้างมาก 30% year to date นะครับ
ครับ
ก็สำหรับกลุ่มร้านอาหารเนี่ยเราก็มีมุมมองเป็น positive นะในอนาคตเนี่ยตัวที่เทรนด์ของการเติบโตของในประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ หรือว่าaging ที่หนุนร้านอาหาร ประเภทพรีเมียมเนี่ยน่าจะเป็นบวกกับกลุ่มร้านอาหารนะครับ เราก็ ทำให้เรายัง overweight กลุ่มร้านอาหารแล้วก็เลือก M เป็น top pick
โอเคคือต้องบอกนิดนึงก่อนที่พยายามจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะวิเคราะห์ก็คือว่าเทรนด์ของร้านอาหารในอนาคตจะเป็นยังไง นะครับ แน่นอนฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น M เนี่ยราคาลงมาเยอะ สิ่งที่กังวลชัดเจนมากที่สุดคือคู่แข่งที่เข้ามาใหม่ ชัดเจนที่สุดอีกก็คือสุกี้ตีน้อย หลังๆก็มีหมาล่าเข้ามานะครับหมาล่าจินดา
อืม
หมาล่านู่นนี่นั่นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไปขับไปตามถนนเอกมัยสุขุมวิทผมก็เจอร้านหมาล่าเต็มไปหมดเลย
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าอิ่มตัวแล้วล่ะหมาล่า
อืม
นะครับจะกินอะไรกันจะล่าอะไรกันนักหนานะครับ แต่ถ้าคุณมีกินหมาล่าที่เซี่ยงไฮ้จริงๆเนี่ยคุณกินคำแรกเนี่ยลิ้นชาเลย
ลิ้นชา
ลิ้นชาเลยคือคุณไม่สามารถใช้ลิ้นได้เลย
original ฮะ
แม่งเสร็จเลยชาแบบอย่างชานะครับ
ใช่ๆหม่าล่าจริงๆนะแต่อย่างนั้น
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลดลงมาแต่พอเราเข้าไปดูในตัวเลขลึกๆแล้วจริงๆเนี่ยไอ้ธุรกิจใหม่ที่เข้ามาสุกี้เนี่ยเข้าใจว่าคนเข้ามาง่ายเนื่องจากว่าได้มาจิ้นสูงคนก็เลยอยากเปิดกำไรมันสูง
อืม อืม
คนก็อยากเข้ามาแต่สุดท้ายต้องพิสูจน์ว่าคุณภาพคุณอยู่ยั่งยืนยงไหม
อืมอืม
แต่ไม่ต้องกลัวธุรกิจที่เข้ามาในร้านอาหารพวกนี้มันไปแย่งร้านอาหารอื่นๆมันไม่ได้มาแย่งร้านอาหารที่เป็นสุกี้เหมือนกันทั้งหมดมันมีแย่งกันบ้างแต่ไม่ได้แย่งกันทั้งหมดไปแย่งจากธุรกิจร้านอาหารอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นตลาดร้านอาหารมันใหญ่กว่าที่คิด
ครับ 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 อืม
สองก็คือว่าตลาดร้านอาหารเนี่ยที่เรามองกันวันนี้มันไม่ใช่แค่ว่ามันจะไม่เติบโตมันไม่ใช่ตลาดที่อิ่มตัวแล้วในประเทศไทย
ครับ ครับ
อืม
มันเติบโตได้อย่างสองอย่างคือ1 aging society คนจะกินร้านอาหารมากขึ้น
ใช่
2คือเราไปเปรียบเทียบกับประเทศญี่ปุ่น
อืม
ที่มันยังคงเติบโตอยู่2ก็คือนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทย
อืม
ซึ่งต้องบอกนิดนึงก่อนว่า M เนี่ยเขาก็มีแหลมเจริญอยู่
อืม
นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวเป็น flagship ของเขาที่จะเจาะไปในตลาด ผู้บริโภคต่างประเทศนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
นักท่องเที่ยวต่างประเทศ อืม
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับที่ยังคิดว่า M เนี่ย เขายังคงได้ประโยชน์
ครับ
แล้วเราเชื่อว่าด้วยคุณภาพ วันนี้เขาไม่มายุ่งกับบุฟเฟ่ต์เพราะว่าเขายังคิดว่าเขามาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยมาแล้วแต่ไม่
อืมอืมมี
work
อืม
เขามี
เขามีอยู่แต่ไม่ work
มี
บางสาขา
มาก
MK Grow
ซึ่งเขาก็มองว่าไม่ work แหละ <laughs> ก็มันไม่ได้โตอะไรมาก แต่ว่าเขาก็จะมีร้านอาหาร M สุกี้เนี่ยที่เป็นร้านอาหารแบบเป็น health เลย
อืม
ก็มี
ครับ
นะครับ
ไปทางสุขภาพเยอะ
ใช่ครับ แล้วผมก็ต้องไปเรียนรู้นะครับ ว่าคุณภาพของหมูของเขาดีมากนะครับ
อืม
คือเขาบอกว่าหมูบางหมูนุ่มเนี่ยแม่งบางจริงฮะแม่งนุ่มจริงฮะ
ฮะ ครับ
แม่งบางเลยฮะ
ครับบางเลยฮะ
แม่งทั้งบางทั้งนุ่มเลยครับแม่งไม่รู้ใช้เครื่องอะไรตัด ไม่มีร้านไหนตัดบางเท่ามึงละ
บางครับ <laughs> ดีมันไม่ดี
จุ่มปุ๊บแม่งสุกเลยอะ
<chuckles> สุกเลย
จุ่มนานไม่ได้แม่งไหม้
อ่าฮะ
<laughs> นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอาหารคุณภาพซึ่ง M ก็มีนะครับ
อืม
ในอนาคตเงินสดข้อที่ 3 ในอนาคตด้วยเงินสดที่เยอะแยะมหาศาลก็นั่งคุยกับน้องเหมือนกันนะไอ้เงินสดหมื่นล้านเนี่ยหนึ่งคือเอาไปซื้อกิจการ
ใช่อันนี้สำคัญ เอาไปทำอะไร อืม
และรายชื่อที่เรา list มานั่นคือเป็น top top ของร้านอาหารที่เป็น chain ในประเทศไทยนะ
ที่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาอยากซื้ออันนั้นเรื่องหนึ่ง สองถ้าเขาไม่ซื้อล่ะเขาก็จะเหลือเงินสดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็นั่งคิดอยู่กับหนุ่มอ่ะอันที่สองถ้าเขาไม่ซื้อเขาก็ต้องจ่ายปันผลมา
ใช่ อืม
อืม
ผลตอบแทนเงินปันผลตัว M จะสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ตอนนี้ 5%แล้วนะด้วยราคาที่ลงมา
อืม อืม
ไม่แน่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยคุณก็ต้องจ่ายปันผลกลับมามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเงินสดเขาเหลือเยอะ
อืม
อ่ะก็อาจจะเป็น 6% 7% อะไรแล้วก็กลายเป็นหุ้นปันผลไป
อืมมันจะกลายเป็นอีกหุ้นอีกแบบ
แต่ถ้าเป็น story เหมือนแมคโดนัลล์ในต่างประเทศเลย
ครับ
คือเงินฉันเหลือเยอะมากเลยด้วยสภาพคล่องของร้านอาหารมันเยอะขึ้นจริงๆ แล้วยิ่งพอใหญ่ปุ๊บเนี่ยขยายสาขามันก็ลำบากแล้วไปเมืองนอก อันนี้มีคนถามเหมือนกันไปเมืองนอกก็ไม่ง่ายสำหรับ MK สุกี้ในเครือของ
อืมใช่
M นะครับมียาย้อยเอ้ยไม่ใช่ยาโยอิ มีอะไรอีกมี
ไอ้พวกของกินเนี่ยไปต่างประเทศลำบาก
แหลมเจริญ มี MK สุกี้แล้วมีอะไรอีก
หลักๆก็คือเป็น MK สุกี้เป็นแหลม
แหลมเจริญ
เป็นยาโยอิแล้วก็เป็นแหลม
ยาโยอิ
ใช่
สามแบรนด์นี่คือหลักๆ
สามแบรนด์หลักๆครับ
อืม
ก็คือญี่ปุ่นจีนไทย
แบรนด์อื่นๆมันเป็นแบรนด์เล็กๆครับ
ที่เหลือเป็นแบรนด์แต่ก็มีนะเขาพยายามจะเปิดไอเดียใหม่ๆ ถ้าเขาไม่ซื้อกิจการเขาต้องจ่ายปันผล ถ้าเขาจ่ายปันผลแล้วยังมีเงินสดเหลืออยู่เนี่ยดีไม่ดีก็จะเหมือนแมคโดนัลล์คือซื้อหุ้นคืน
อืมกำลังจะถามเดี๋ยวว่าเขาจะซื้อหุ้นคืนหรือเปล่า
อย่าเพิ่งปิดประเด็นนี้ไปนะครับ เพราะว่า
อืม
คือตอนนี้เขายังไม่คิดเพราะว่าเขายังคิดว่ามีโอกาสในการซื้อกิจการอยู่เขาเลยยังไม่จ่ายปันผลออกมาเขาเลยยังไม่ซื้อหุ้นคืน
อืม อืม
แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆแล้วอย่าเพิ่งปิดประตูนี้เพราะในเมืองนอกเนี่ยการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเกิดขึ้นในธุรกิจร้านอาหารหลายๆอย่าง
เขาฟังพี่วีหรือเปล่า <chuckles> เขารอให้มันแบบว่า
ไม่ใช่
bottom แล้วเขาค่อยซื้อกิจการไง
เขารอให้เกิดการแข่งขันจนมาล่าหรือว่า
เออ ผมมีความรู้สึกว่าเขาอย่างนั้นนะไม่รู้ดิ
อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แต่ว่าสุกี้ตีน้อยเขาไม่ซื้อก็ถูกแล้ว เพราะว่าเขาก็ทำสุกี้อยู่
เออ เออ
แต่ว่า synergy ที่เขาพยายามจะทำเนี่ยคือทำธุรกิจร้านอาหารอื่นๆที่คิดว่าจะเป็นตัวต่อยอด
อืม อืม
ของเขาในอนาคต แล้วเผอิญคุณฤทธิ์
อืมก็เหมือนเขาดู timing ดู
ท่านเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ซื้อของแพง
เออ
ท่านจะเป็นคนที่ คือด้วยความที่เวลาสังเกตให้ดีนะเวลาคุณฤทธิ์เนี่ยเขาออกรายการอะไรก็ตามเนี่ยไปสัมภาษณ์เนี่ยเคยสังเกตไหมท่านใส่ชุดอะไร
อืม ใส่ชุดก็สูท
เสื้อผ้าที่เขาใส่ออกรายการ
สูทสูท
ไม่มีสูทเลย
อ่ะจริงดิครับ
ไม่ใช่ไปดูเสื้อ MK
แสดงว่านี่ไม่ได้ดู <chuckles> อ๋อเปอโลธรรมดาเป็น MK ธรรมดา
เสื้อ MK เสื้อโปโลธรรมดาเลย เสื้อโปโลธรรมดากางเกงแล้วก็ดูแบบ ถ้าคุณไปอยู่เจอคุณฤทธิ์กลางห้าง
คือสมถะ
คืออาแปะ
อ๋อเหรอ
แปะแปะ แปะอะไรเหลือเรือ
<laughs> สมถะพอละ
จะปึงอ่ะจะปึง
อ่า
คือแกแนวแบบสมถะเพราะฉะนั้นแกเป็นคนที่แบบเน้นว่าเอ๊ะจะทำยังไงคือเน้นด้วยความเป็นคนแบบนี้เป็นคนซื่อเป็นคนตรงแล้วก็เป็นคนที่จะซื้อกิจการเนี่ยอย่ามาหลอกขายกันอย่ามาเอา
อ่าง่ายๆอืมอืม อืม อ่าแพงไปไม่เอา
แพงไม่เอา
ไม่เอา
นั่นก็เลยที่มาว่าทำไมเขาถึงได้ซื้อช้า
อืมเป็นอย่างนี้
ค่อนข้าง conservative เพราะฉะนั้นคำถามว่าเอ๊ะมันจะโตไปเยอะๆหรือเปล่าก็ต้องคอยดูต่อไปในอนาคตว่าเขาจะซื้อกิจการอะไรมาอย่างแหลมเจริญเนี่ยเขาซื้อปุ๊บโควิดปั๊บ
ครับ อืม
ดวงดีมาก
ไอเออไอจังหวะนั้นมันจังหวะไม่ดีจริงๆอืม
ดวงดีแม่ รู้งี้แม่งรอโควิดดีกว่าแล้วค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนโควิดก็ไม่มีใครขายหรอกเนี่ยแต่ว่าถึงจุดนี้ปุ๊บแหลมเจริญก็เริ่มกลับมาเป็น
อืมอืม
flagship ของเขาละ
ครับ
คนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยชอบแหลมเจริญแล้วแหลมเจริญเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ทำอาหารเร็วมาก
ใช่ใช่ ชอบ
ปลากระพงนึ่งมะนาวปลากระพง
ทอดน้ำปลา
ทอดซีอิ๊วทอดน้ำปลา
<chuckles>
สั่งไปแป๊บเดียวแล้วมันเวลามันมาพลึบเลยนะ
เออ
ทอดเปล่าเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิผมบางทีผม
ปลาทอดเปล่าเนี่ยทอดไว้ก่อนเปล่า
แต่ผมมีความรู้สึกมัน drop ลงไปหน่อยนึงนะ
อะไรเงี้ยแต่
<chuckles>
เขาทอดสดๆตรงนั้นนะฮะ
เหรอเออโอเค
อันนี้ก็เป็นอีก3ส่วนแล้วก็ส่วนที่4ก็คือว่าราคาไม่แพง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น4ปัจจัยหลักๆที่เรายังคิดว่า หุ้นเอ็มแล้วก็ธุรกิจร้านอาหาร
อืม
ยังร้านอาหารธุรกิจโดยอุตสาหกรรมนะครับในประเทศไทยยังคงเติบโตได้อยู่
อืม
เน้นร้านอาหารที่เป็นคุณภาพ เอ็มยังคงเป็น top pick ของเรา
อืม
ในแง่ของการลงทุนด้วยความที่เรามี story นะครับ
ใช่ต้องย้ำนะในแง่ของการลงทุนอันเนี้ยคือเป็นตัวที่แบบว่า long term จริงๆเลยนะครับ
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเน้นตรงนี้คือด้วยแต่อย่างน้อยผมยังเชื่อว่าบริษัทที่มีกระแสเงินสดดีขนาดนี้
อืม ครับผม
อยู่รอดได้
อืม
นะครับส่วนจากการเติบโตในอุตสาหกรรมร้านอาหารได้ต่อไปในอนาคตไหม
อันเนี้ยไม่ล้มแน่นอน อืม
ดูกันยาวๆครับเพราะว่าพวกหม้อใหม่ๆเนี่ย
อืม มอง <laughs>
พวกหม้อรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ถ้ากำไรไม่ดีเดี๋ยวเขาหายหมด
พี่เคยไป พี่เคยไปกินหม่าล่าหรือยัง
มันหายเร็วนะเวลาหาย
ยังไม่เคยเลยพี่เป็นคนที่ไม่กินข้าวข้างนอกไง
มันอาจจะ มันอาจจะรอดก็ได้นะผมไปลองผมไป test มาแล้ว <chuckles> เออผมไป test มาแล้ว
ก็ไม่รู้ ไม่ต้องดูต่อไป ถ้ามันรอ ดเดี๋ยวเขาก็เอาแกงหม่าล่ามาลง MK เองแหละ
เออมันอยู่ในกระแส
ก็หม้อใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
ก็เชื่อว่าก็ต้องผ่านกระบวนการคัดกรอง
อ่าเวลาพิสูจน์เอง
ในอนาคตแต่ผมเชื่อได้เลยว่าตอนที่เศรษฐกิจแย่ๆเนี่ยแล้วคนกินร้านอาหารน้อยลงอ่ะคนที่มีกระแสเงินสดเยอะๆคนที่ไม่มีหนี้
อืม ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
จะอยู่รอดได้
ใช่ถูก
แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาในแต่ละวิกฤตเนี่ยเอ็มเขาจะมี
ลองเทอม อืม
opportunity หรือมีโอกาสอยู่ในมือเสมอ
ที่ดี ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าหม่าล่าคุณเปิดมาสัก30-40 สาขาแล้วมันดีจริงๆแล้วถ้าอยู่ดีๆมันสะดุด
อืม
เกิดเฮ้ยอยู่ดีมันเหมือน
อยู่ดีเอ็มเข้าไปซื้อ
เอ็มมาแล้ว
เขาเขาก็ติดตามอยู่ตลอดนะถ้าเราสังเกตเขาก็เอาเมนูหม่าล่า
ติดตามหม่าล่า ลองดูใช่
มาลองในร้านนะครับ
อืม
ใช่
ก็แสดงว่าเขา
มีมี
มีการติดตามแล้วก็มีการประเมินตลาดของเขาอยู่ตลอดนะครับ
ซึ่งแกงหม่าล่า ก็เปลี่ยนแค่น้ำแกงอะเนาะ
คือถ้าสมมุติว่ามันใช่เทรนด์จริงเขาก็ทำได้ไม่ยาก
เขาก็พร้อมจะทำ
ใช่
คือใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้นคือถ้าเขาจะทำเขาไม่น่าจะยากอะโดยศักยภาพเขาอะ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาของเอ็มเนี่ยคือเขาไม่สามารถจับตลาดวัยรุ่นได้
อืม
อันนี้คือเป็นประเด็นแต่ว่าผมว่าแหลมจะเดินจับนักท่องเที่ยวได้โอเคละ
อืม
เหลือร้าน flagship ที่เขาจะจับตลาดวัยรุ่นเนี่ย
อืมอืม
มันต้องมีอันหนึ่งที่เขาต้องไปซื้อ
แต่คือ long term เนี่ยผมว่าเขาก็ยังสบายอยู่นะ
ใช่แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าตลาด
อืม ตอนเนี้ย
ตลาดวัยรุ่นเนี่ย
วูบวาบอะตลาดวูบวาบ
ที่วูบวาบได้อ่ะเขายังไม่มีอ่ะเหมือนสุกี้ตีน้อยอ่ะเขายังไม่มีตรงนี้อ่ะทำยังไงที่เขาจะสร้าง
อืม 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 อืม
ตรงนี้ขึ้นมาได้ ถ้าเขาทำตรงนี้ได้สำเร็จนะโอ้โหติดลมเลย
เฮ้ยตอนนั้นน่ะซื้อตีน้อยไปนะ
มันแพงไง
<laughs> เออแต่ตอนนั้นแพงไงเออ
มันแพงไงเขาก็เลยไม่ซื้อแต่ไม่แน่ในอนาคตเดี๋ยวดูไปนะครับ
เออ
ว่าจะมีอะไรที่มันต้องจับตลาดวัยรุ่น
เออ
ให้ได้อะ
ผมว่ามันมีแบรนด์อย่างของบริษัทต้นที่เป็นมี
<coughs> ครับ
margin ต้นๆน่ะก็น่าสนใจอยู่ครับ
อืม
แต่ก็เขาขายแพงไง
เขาไม่ยอมขาย
เอ็มเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ยอมขายด้วย
ก็รอไงนี่ไงก็รอไงเดี๋ยวครึ่งปีหน้าเป็นยังไง
โอเคครับจบไปสำหรับ Pi
อ่ะโหเด็ดเยอะมากเลยนะ ไปแนะนำให้ไปอ่านดูนะ
Stock Pick วันนี้ก็ไปให้ไปอ่านครับ เข้าไปใน
เออนะครับ
แอป เว็บไซต์ pi.financial นะครับ
เว็บไซต์ของเราเนี่ยหลักทรัพย์ Pi ใช่ นะครับ
เข้าไปแล้วก็จะเห็น paper เดี๋ยวยังมีStayCon
ใช่
อยู่ยังไม่จบ
ใช่ใช่ยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวส่งนมก่อน
วันนี้ต้องขอลา Pi Stock Pick นะครับ เรื่องหุ้น MK สุกี้แล้วก็ธุรกิจร้านอาหารนะครับ
อืม
ต้องขอขอบคุณน้องหนุ่ม
ครับ
มากนะครับสวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ